มื้อนี้เฮาสิมานำเสนอชุดทดลอง ทดลองมันคือหยัง ชุดทดลองก็คือต้นพันธุ์หอมบั่วเลยที่เฮาถอนออกมาสดๆ จากแปลงหอมบั่วเลยที่อายุ 2 เดือนขึ้นไป เหมาะแก่การนำไปขยายพันธุ์ เฮาก็สินำมาแยกต้น แยกกอ แยกหน่อ จัดใส่ให้พี่น้องเอาไปปลูก ให้มั่นใจว่ามันติดแน่นอนครับ สำหรับปุถุชนคนธรรมดา ลูกพ่อแม่เดียวกันก็ยังมีผู้น้อยผู้ใหญ่ อันนี้เป็นต้นหอมก็บ่ต่างจากคนเด้อพี่น้อง ก็มีผู้ใหญ่ ผู้กลาง ผู้น้อยเป็นเรื่องปกติ สำหรับผู้ใหญ่สิเฮ็ดจั่งใด ผู้กลางล่ะสิเอาไปแบบใด มีผู้ใหญ่ก็จะมีผู้กลาง เฮาก็สิเอาผู้กลางมารวมกันกับผู้ใหญ่ ส่วนผู้น้อยสิเอาไปไส เฮาก็สิเอาไปปลูกเองล่ะครับพี่น้อง จากเอามารวมกันจัดชุดให้มันได้ 25 ต้น ก็เลยกลายเป็นชุดทดลอง 25 ต้น เฮาก็สิมาตัดใบแพ็คใส่กล่องส่งให้กับพี่น้องเด้อ บางชุดที่ส่งไปสามต้นก็จริงอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันเป็นหัวเดียว อันนี้เขาเอิ้นใช้รากร่วมกัน หลายต้นก็จริงอยู่ แต่ว่าเขาใส่รากรวมกันให้นับเป็นต้นเดียวหัวเดียวเด้อพี่น้อง ดังนั้นผลประโยชน์สิไปตกอยู่กับไผ ก็กับอยู่พี่น้องนั่นละ ก็คือสามารถนำไปปลูกได้เลย บ่ต้องไปฉีกให้มันยาก แค่ไปฮอดไปถึงตัดรากนิดหน่อยก็เสียบปลั๊กลงเข่งลงกระถางได้เรียบร้อย ที่เฮาต้องตัดใบเพราะว่าเวลาแพ็คใส่กล่อง หนึ่ง มันก็สิบ่ได้ใส่กล่องใหญ่ สอง ลดการคายน้ำเพื่อสะดวกต่อการจัดส่งครับ หลังจากแต่งที่หลับขับที่นอนให้เขาอยู่เรียบร้อยแล้วก็แพ็คลงกล่องให้เขานอนสบาย อาจจะมีเจาะกล่องบ้างเพื่อระบายอากาศเด้อพี่น้อง ตอนเอาใส่มันก็เขียวสดงดงามอยู่เด้อ แต่ว่าเอาไปฮอดไปถึงใบเหลืองก็บ่ต้องตกใจเด้อพี่น้อง ใบเหลืองเป็นเรื่องธรรมดา ไปฮอดไปถึงถ้าบ่มีเวลาปลูก ก็เอาออกจากกล่องไว้ทางนอกผึ่งลมก่อนเด้อ อย่าแช่น้ำ ขอย้ำขอเน้น บ่ต้องแช่น้ำเด้อพี่น้อง เอาออกจากกล่องให้เขาผึ่งลม ให้นอนเย็นๆ สบาย จั่งเอาไปปลูกก็ได้ ปลูกตอนเย็นๆ เด้อพี่น้อง เฮาก็สิได้เย็นสบายไปนำ แดดมันจั่งบ่ฮ้อน 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 บ่ได้มาท่องสูตรคูณสู่พี่น้องฟังเด้อ แต่กำลังบอกถึงว่าเฮาปลูกเข่งละห้าต้น ก็สิได้ห้าเข่งเด้อพี่น้อง เข่งที่เฮาใส่ปลูกก็เป็นเข่งขนาด 15 นิ้ว พี่น้องสิปลูกใส่เข่งใส่คุถังกะละมังแตกอันใดก็แล้วแต่ความสะดวกเด้อ อันนี้เฮายกตัวอย่างให้ ตอนนี้เฮาปลูกห้าเข่ง หลังจากปลูกไปใบเหลืองก็บ่ต้องตกใจ มันเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเขาปรับโตบ่ทันได้ อีกบ่กี่มื้อเดี๋ยวเขาจะฟื้นโต มียอดใหม่แทงยอดใหม่ขึ้นมาจั่งซี้ หดน้ำจั่งใด ดูแลแบบใดให้มันเขียวให้มันงามตามแนวทางของเกษตรอินทรีย์ เฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเป็นแนวทางทุกขั้นตอนแล้วล่ะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สมมุติว่าพี่น้องปลูกไปห้าเข่งเนาะ จริงๆ อันนี้มันหลายเข่งแล้วล่ะพี่น้อง ชุดนี้เหมาะสำหรับกับไผ เหมาะสำหรับกับพี่น้องผู้ที่ มีพื้นที่บ่หลาย ปลูกไว้แค่กิน 1 เดือนเก็บกินได้ 2 เดือนขยายพันธุ์ ถ้าอยากขยายพันธุ์ 1 เดือนก็ยังสามารถขยายได้ ขอให้ไปสวนเป็นพันธุ์ในสวนของเจ้าของ แต่ว่าจะขายต้นพันธุ์ให้ 2 เดือนขึ้นไปเด้อพี่น้อง นี่คือต้นหอมบัวเลยที่เฮาปลูกไปเดือนเศษๆ ก็สิได้ประมาณนี้ ส่วนสิให้มันเขียวมันงามเฮ็ดจั่งใด เฮาเฮ็ดคลิปเป็นแนวทางให้พี่น้องเรียนรู้ไปนำกันทุกขั้นตอนแล้วเด้อพี่น้อง สำหรับตัวนี้เป็นเกษตรอินทรีย์แบบ 100 เปอร์เซ็นต์ ใส่ปุ๋ยคอก ใส่น้ำหมักขี้งัวจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์จากปลวก ส่วนเรื่องมะลงแมลงศัตรูพืชต่างๆ ก็ใส่ชีวภัณฑ์ บ่ว่าสิเป็น BT บิวเวอเรีย เมตาไลเซียม หรือเชื้อโรคเชื้อราก็ BS ประมาณนั้น ไตรโคเดอร์มาก็มีคือกัน สำหรับเรื่องเกษตรอินทรีย์ เฮาเน้นเรื่องนี้เด้อพี่น้อง พี่น้องเอาไปปลูกเอาไปใช้ ปลูกไว้กินไว้ใช้ ก็บ่ต้องฉีดหว่านฉีดยา หรือว่าปลูกขาย ก็เฮ็ดเกษตรอินทรีย์ มันเป็นวิถีแห่งอนาคต เว้ามาปานนี้ราคาจักเท่าใดล่ะ ก็บอกว่าแบงค์ร้อยมีทอนครับ